สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันหยุดอีกแล้วนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ จนกระทั่งตอนนี้เกือบเที่ยงแล้ว ฝนยังไม่หยุดตกเลยค่ะ ส้มจะมานำเสนอนะคะ เมนูในวันนี้เป็นขนมปังกรอบเนยกระเทียมค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำเมนูหอมๆอร่อยๆ เพิ่มพลังงานตัวนี้ได้เลยนะคะ เราจะไปทำหลังบ้านเช่นเดิมนะคะ รกๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เราจะปั่นเนย หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัม เนยของเราเป็นเนยเค็มนะคะ ดังนั้นเราไม่เติมเกลืออีกนะคะ แต่ถ้าเนยของเพื่อนๆเป็นเนยจืดเติมเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาได้ค่ะ ปั่นไปค่ะ ให้เนยละลายนะคะ น้ำตาลก็ละลายเข้ากันดีกับเนยค่ะ จากนั้นเติมกลิ่นวานิลา หนึ่งฝาค่ะ ปั่นต่อจ้า เนยเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ จะได้ปั่นง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเป็นขั้นตอนของกระเทียมสับค่ะ กระเทียม ยี่สิบ กรัม ออริกาโน่ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันดีทุกอย่างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ไปทำในส่วนของขนมปังค่ะ ขนมปังนะคะ มีแดดตากแดดนะคะ ไล่ความชื้น เพิ่มความกรอบ ถ้าไม่มีก็นำไปเข้าเตาอบนะคะ ไฟอ่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ตัดเป็นสี่ชิ้นตามภาพเลย ตัดไปจนหมดค่ะ นำส่วนของเนยนะคะที่เราปั่นไว้นะคะ มาทาลงบนขนมปังให้ทั่วเลย วอร์มเตานะคะ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาพอนะคะ ให้เขาค่อยๆสุกค่ะ จะได้กรอบดีค่ะ ทาไปจนหมดขนมปังเลยค่ะ จะได้สองถาดนะคะ อบสองครั้งนะคะ อบเสร็จแล้วนำออกมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนนำไปแพ็คค่ะ หนึ่งแถวขนมปังนะคะ จะได้ สิบสาม ถุงนะคะ ขายถุงละ สิบ บาทค่ะ ได้กำไรอยู่นะคะ ทำกินง่ายทำขายก็ได้ค่ะ ก่อนอบนะคะ ส้มจะนำเข้าเตาอบเลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วค่ะ หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ เราจะนำใส่ตะแกรงผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นก็นำเข้าเป็นกล่องที่มีฝาปิดหรือว่าแพ็คถุงพร้อมขายค่ะ ขนมเสร็จแล้วค่ะ แพ็คถุงแบบนี้นะคะ จะได้ที่ สิบเอ็ด ถุงนะคะ หรือถ้าเกิดเก็บไว้กินเองก็ให้มี กล่องแบบนี้นะคะ ที่มีฝาปิดนะคะ ก็เก็บไว้กินได้ค่ะ อืม กรอบหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับขนมปังเนยกระเทียมของส้มนะคะ ทำกินดูค่ะ เรียบร้อยแล้วลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย